ส่วนที่ทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ยังคงมีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องและสภาพคล่องก็ค่อนข้างต่ำนะคะ บรรยากาศแบบนี้กดดันตลาดหุ้นไทยแล้วเราจะวางแผนอย่างไร ติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษม Chief Portfolio Advisory จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่วีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขียวได้ไม่กี่นาทีนะครับหุ้นไทยกลับไปแดงอีกแล้วฮะพี่วี <laughs> เรายังเหลือความหวังอะไรอยู่หรือไม่หรือว่าเราพักผ่อนแล้วไปเตรียมตัวไปเที่ยวกันดีกว่าหรือยังไงดีฮะ
จริงๆมันก็เป็น ไม่อยากจะเข้าข้างตัวเองนะมันก็เป็นกันทั้งโลกนะครับช่วงนี้เพราะว่าตลาดเอเชีย
อืม
ลงกันมาหมดนะฮะเราอาจจะลงมากหน่อยด้วยเหตุผลว่าเราไปเจอกระแสเรื่องของ force sell อะไรด้วยแต่ว่า
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยขายหุ้นนะครับในเอเชียแทบจะทุกประเทศนะครับยกเว้นเกาหลีใต้เพราะว่าเกาหลีใต้เขามีปัญหาภายในของเขาแล้วก็มีการซื้อคืนอะไรแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าไม่รวมเกาหลีใต้ นักลงทุนต่างประเทศขายทั้งหมดแล้วก็หุ้นในเอเชียก็ปรับตัวลงแทบทั้งหมดครับ
ครับ
หลักๆผมว่ามันหนีไม่พ้นเนอะทุกคนกลัวเรื่องของนโยบายของทรัมป์ว่าวันที่ 20 มกราเนี่ยเขาจะออกแนวไหนแล้วเขาก็พูดอะไรออกมาหลายๆอย่างที่คนมีความกลัว เราก็จะเห็นนะครับว่าพอเรามีความกลัวเกิดขึ้นสินทรัพย์ที่ปรับเพิ่มขึ้นอันแรกก่อนเลยก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นอันนี้ชัดเจนแสดงว่าคนถือเงินสด
ครับ
อันที่สองก็คือราคาทองคำเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆลงหมดนะครับพันธบัตรรัฐบาลราคานะครับราคาพันธบัตรรัฐบาลก็ลงนะครับราคาหุ้นก็ลงนะครับบิตคอยน์ก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นมันชัดเจนแล้วล่ะว่าทุกคน wait and see มากกว่า ถามว่ายังมีความหวังเหลืออยู่ไหมก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยเราหวังลุ้นเด้งได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะว่าจากนี้ไปจนถึงวันที่ 20 เนี่ยตลาดหุ้นมันจะมีความคือตลาดไม่ชอบความชัดเจนถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่รู้ว่าทรัมป์จะทำอะไรอ่ะตลาดหุ้นก็ยังไม่ได้ให้หรือยังไม่กล้าที่จะเข้าไปลงทุนแต่พอหลังจากวันที่ 20 เนี่ยผมว่า คือมันคงไม่ได้ดีขึ้นนะครับต้องบอกนิดนึงก่อนแต่นโยบายที่ทรัมป์จะพูดหลังจากนั้นเนี่ยมันน่าจะมีความชัดเจนขึ้นตลาดน่าจะพอแอบสอบ หรือว่าพอจะประเมินความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในตลาดหรือสินทรัพย์เสี่ยงได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าตลาดหุ้นก็อาจจะมี rebound หลังจากที่ทรัมป์รับตำแหน่งนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภามีนา แล้วก็ประสานกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยด้วยสังเกตไหมครับว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยสวนตลาดนะปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นบวกในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยติดลบตั้งแต่ต้นปีก็เป็นเพราะว่ามีเรื่องของผลประกอบการกับเรื่องของการจ่ายเงินปันผล เพราะฉะนั้นกุมภามีนาก็มีความมีลุ้นนะครับว่าจะเป็นช่วงเวลาของการประกาศผลประกอบการของกลุ่มที่ไม่ใช่ธนาคารละก็จะเป็นกลุ่มอื่นๆซึ่งต้องบอกนิดนึงราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยยังไม่ได้คือหรือนโยบายอะไรก็แล้วแต่หรือความกลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่ได้กระทบกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยสักเท่าไหร่โดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่นะครับไม่ได้มีการปรับประมาณการลง เงินปันผลก็ยังคงจ่ายเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเข้าสู่ช่วงการประกาศผลประกอบการในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยแล้วก็ประกาศ XD ในช่วงเดือนมีนาเมษาเป็นไปได้ว่าหุ้นเนี่ยอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สะท้อนภาพจริงๆก่อนสงกรานต์เนี่ยตลาดหุ้นมักจะดีนะครับมักจะแย่หลังสงกรานต์ก็พอลุ้นได้ดังนั้นตอนนี้แนวรับผมว่าถามว่ามีลุ้นตรงแถวแนวรับไหนก็คงหนีไม่พ้นนะครับ 1,350 อาจจะเป็นจุดในการลุ้นเด้งระยะสั้นนะครับหุ้นในกลุ่มที่น่าสนใจก็จะเป็นหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศที่ได้ประโยชน์จากนโยบายของภาครัฐรวมถึงไม่โดนผลกระทบจากทรัมป์มากนักเช่นพวก
ครับ
CPO Home Pro นะครับ Com7 แล้วก็หุ้นที่นิคมอุตสาหกรรมที่อาจจะมีประเด็นเก็งกำไรเรื่องของการย้ายฐานกำลังการผลิตอย่าง WHA แต่ช่วงนี้ต้องมองนิดนึงก่อนนะครับการเก็งกำไรเนี่ยต้องมีจุด stop loss ที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควร ในระยะกลางถึงยาวคือปีนึงเนี่ยผมยังมองว่าตลาดหุ้นไทยยังมีแนวโน้มขาลงนะด้วยปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างเลยครับอย่างปัจจัยเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจโลกเนี่ยชัดเจนมากสงครามทางการค้ายากมากเลยนะครับการขึ้นภาษีแล้วจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีการเติบโตได้มันมีแต่ลบอย่างเดียวแล้วก็เศรษฐกิจจีนก็ตอนนี้ดูแย่มากดูอ่อนแอมากเศรษฐกิจอินเดียก็เริ่มชะลอแล้วนะครับ
อืม ครับ
เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยไปแล้วอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือรอว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะลงตามมาเมื่อไหร่เป็นความเสี่ยงเพราะดอกเบี้ยของสหรัฐก็ไม่ลงก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาชะลอได้ดังนั้นความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจโลกความเสี่ยงเรื่องการเมืองโลกและก็ที่สำคัญความเสี่ยงเรื่องการเมืองในประเทศด้วยมันก็จะเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยปีนี้ยังไม่ดี
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงได้แต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวและการปรับตัวลดลงต่ำกว่า 1,300 จุดนะครับถึง 1,200 จุดเนี่ยก็เป็นไปได้ยังเป็นไปได้อยู่นะครับก็จะเป็นจุดในการที่จะเริ่มสะสมหุ้นสำหรับนักลงทุนระยะกลางถึงยาวได้ครับ
อืม ครับ
ค่ะแสดงว่าถ้าเกิดเหตุผันผวนอะไรเกิดขึ้นแล้วหุ้นไทยลงไปก็ไม่ต้องตกใจใช่ไหมคะค่อยๆหาจังหวะทยอยซื้อหรือเปล่า
ตกใจสิครับตกใจตกใจทุกครั้งแหละครับ
มันจะ ตกใจของมันอยู่แล้วครับ
<chuckles>
จะบอกว่าไม่ตกใจก็ไม่ได้
<laughs> ค่ะ อะฮะ
มันตกใจแต่กลัว
ค่ะ
อืม
อย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคือโดยพื้นฐานของหุ้นใหญ่ๆเนี่ยกำไรมันก็ยังมีอยู่เงินปันผลเขาก็ยังจ่ายอยู่นะครับ
อา อา ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่า sentiment ของตลาดไม่เอื้อหรอกครับแล้วที่สำคัญคือตลาดหุ้นไทยลงมา2ปีแล้ว
อืม
อเมริกาลง ไทยเราอาจจะไม่ลงมันเป็นเหตุผลที่อาจจะไม่จริงนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างหุ้นอเมริกาลงเนี่ยสมมติว่าตอนนี้หุ้นอเมริกาแพงวอร์เรน บัฟเฟตถือเงินสดเยอะแล้วสมมติว่าปีนี้ลงมาสัก 10-20% เนี่ยผมว่าหุ้นไทยก็ลงเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คือหุ้นไทยเราอะลงมา2ปีละดังนั้นถ้าจะปรับตัวลดลงเนี่ยพี่ว่า downside ไม่เยอะนั่นคือที่มาว่าทำไมเวลาลงอะเราตกใจได้นะครับ
ครับ
บางทีการตกใจมันก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเราอะนะครับแต่ว่าเราอย่ากลัวหุ้นพื้นฐานดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บลงทุนได้ในระยะกลางถึงยาวแต่มันต้องเก็บแล้วพอทนได้นะครับเพราะว่าการฟื้นตัวของตลาดหุ้นเนี่ยมันจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพราะว่าโลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยภาระหนี้ประเทศไทยเราก็มีหนี้อเมริกาก็หนี้ยุโรปก็หนี้
อืม อืม
คือมันเป็นหนี้กันหมดแล้วครับซึ่งการที่จะเป็นหนี้แล้วเศรษฐกิจพังเนี่ยแล้วกว่าหนี้จะลดลงเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้อะมันต้องใช้เวลาแต่คำว่าใช้เวลาเราไม่รู้ว่ามันกี่โมงหรือว่าใช้เวลานานแค่ไหนเพราะแต่ละวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับบางทีก็6เดือนก็จบบางทีปีหนึ่งก็จบนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโอกาสในการที่เวลามันเกิดเหตุการณ์ในการที่หุ้นดัชนีหุ้นปรับตัวลดลงเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะค่อยๆทยอยเก็บโดยเราจะได้ของถูกแล้วหุ้นยังจ่ายปันผลนะครับแล้วก็ลุ้นกันว่าระยะกลางยาวตลาดหุ้นสุดท้ายมันก็จะวิ่งตามกำไรที่มันยังคงดีอยู่นะครับ
ครับ อืมโดยส่วนตัวถ้าเป็นพี่กวีเองเนี่ยณเวลาแบบนี้จะเก็บเงินสดสำรองเอาไว้มากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อพี่เก็บเงินจริงๆเราออกรายการแบบนี้เราก็คุยกันตลอดถ้าเป็น VI พี่เก็บเงินสดมานานละถูกไหมครับตั้งแต่ พี่ได้ของตอนโควิดละแล้วก็ขึ้นไป 1,500 1,600 พี่ก็บอกนักลงทุนตลอดนะครับ 1,600 1,700 ไม่ซื้อแล้วนะ แล้วก็บอกตลอดว่า 1,600 1,700 ระวังลงมา 1,400 นะแล้วก็แต่ 1,400 เนี่ยถ้าเราก็บอกว่าถ้าต่ำกว่า 1,400 ลงมาให้เริ่มทยอยเก็บ 1,300 1,200 อะไรเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยถามว่า ช่วงเวลานี้พี่ทยอยเก็บไหมเป็นการทยอยเก็บแค่ไม้แรกครับพี่ยังเหลือเงินสดอยู่อีก2ไม้ที่เก็บมาตั้งแต่สมัยโควิดนะครับ
อืม ครับ
เหลืออีก2ไม้ที่จะเอาไปเก็บซึ่งตอนนั้นก็คือจะเก็บตอนนู้นเลย 1,200 แล้วก็ตรง
อืม
1,000 จุดเลยนะครับ
โอเคยังมีเงินสดอยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้ ก็รอเวลาเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ทยอยเก็บไหมเก็บแต่เก็บแค่ไม่ถึง1 ใน 3 ของเงินสดที่เรามีอยู่ครับ
ครับ โอเค
ค่ะ
มีเงินสดนี่ขอยืมได้ไหมครับพี่วี
<laughs>
ก็ยังถือเงินสดเยอะอยู่ครับทุกนี้เงินสดเป็น cash is king
พี่วีไม่ตอบ
<laughs>
ไม่ พี่ก็ต้องถามเหมือนกันมันเอาเงินสดมาให้ผมหน่อยได้ไหม
<laughs> โอเคได้
วันนี้ขอบคุณ
มีแต่
เลยค่ะ
พี่วี
call center ไปโทรมาขออ่ะมีแต่ call center โทรมาขอช่วงนี้
อ่าโอเคโอเค ถ้าผมโทรไปนี่เป็นผมตัวจริงนะครับไม่ใช่ call center โอเค
ขอจริง
เมื่อวาน
<laughs> ขอจริง
call center ก็โทรมาว่าพี่ไปค้ายา
โอ้โห โอ้โหโอเค
โอ้ยตายไหมถ้าค้ายาป่านนี้รวยไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อ่า
ได้ขอบพระคุณมากครับพี่วีวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะ
เริ่มทยอยซื้อนะครับแต่เมื่อสักครู่เนี่ยพี่บีก็บอกว่า 1,400 ไม้หนึ่ง 1,300 ไม้สองแล้วก็ 1,200 รอซื้อไม้สามแต่ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่าก็หวังว่าจะลงไปไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ